วันนี้นะครับหลวงพี่ใช้ชื่อเรื่องว่านะครับว่าทำไมพุทธะจึงเป็นศาสนา แห่งความจริงหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะครับพอดีมีพระน้องรูปหนึ่งท่านถวายหนังสือมาก็คือเล่มนี้แหละ เล่มนี้เลย เป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่หนาประมาณ300หน้าเขียนโดยอาจารย์ฝรั่งท่านหนึ่งชาวอเมริกันชื่อเรื่องน่าสนใจมากนะครับเป็นหนังสือที่ขายดีเป็นเขาเรียกว่า New York Times Bestseller นะครับ Why Buddhism is True โดยอาจารย์โรเบิร์ตไรท์นี่นะครับก็เลยอยากจะพาพวกเราแวะชมหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันแล้วก็หลวงพี่อยากจะชี้ให้เห็นถึง ความลึกซึ้งในคำสอนของพระพุทธศาสนาของเรานะครับเมื่อเทียบกับ วิธีการศึกษาพุทธศาสนาแบบชาวตะวันตกเขามีมุมมองเรื่องของสมาธิเรื่องของพุทธศาสนาเรื่องของความเชื่ออะไรยังไงบ้างแล้วมีอะไรที่เขารู้แล้วเรารู้มากกว่านั้นมีไหมนะครับลึกไปกว่านั้นมีไหมนะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะชวนคุยกับหนังสือเล่มนี้เพราะว่านานๆนะครับนานๆจะเห็นหนังสือดีๆออกมาที่ปลุกให้ชาวโลกหันมาสนใจพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะยิ่งหนังสือที่เขียนโดยคนที่ไม่ใช่เป็นชาวพุทธแต่เข้ามาศึกษาแล้วค้นพบอะไรบางอย่างที่เขามองว่ามันจะเป็นประโยชน์กับชาวโลกเนี่ยเขาเลยตั้งใจเขียนหนังสือนั้นออกมานะครับดีมากเลยถ้าเกิดว่าจะมีหนังสือดีๆที่ออกมาจากพระภิกษุเองนะครับจากพระชาวพุทธเถรวาทเราเองเนี่ยช่วยกันเขียนหนังสือแต่งออกไปให้ชาวโลกอ่านเนี่ยหลวงพี่ว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยนะเพราะว่า คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหนึ่งยากนะครับสองลึกซึ้งน้อยคนที่จะแบบเข้าใจอย่างแท้จริงอย่างน้อยที่สุดการได้เข้าไปช่วยกันอ่านเข้าไปคิดวิเคราะห์แล้วพยายามถ่ายทอดในมุมมองของตัวเองเนี่ยว่าประโยชน์ที่เราได้จากการศึกษาคำสอนในพระไตรปิฎกนั้นมีอะไรบ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนอะไรก็ตามหลวงพี่ว่าดีทั้งนั้นเลยก็เลยรู้สึกว่า เราชาวพุทธเราน่าจะรู้ได้ว่ามันมีปรากฏการณ์อย่างนี้นะมีคนเขาศึกษาแล้วเขาเอาไปเขียนแล้วก็โหไปแปลเป็นหลายภาษาแล้วตอนนี้หนังสือเล่มนี้กำลังได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากนะครับทั้งในวงวิชาการแล้วก็ในวงทางด้านจิตวิทยาอะไรต่างๆทางด้าน mindfulness เยอะแยะไปหมดเลยนะครับดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง รู้นะครับแล้วก็ติดตามนะครับความเคลื่อนไหวในปรากฏการณ์ตรงนี้นะครับ ไปเช็คในเว็บไซต์ภาษาไทยปรากฏว่ามีขายนะครับชื่อว่า ทำไมพุทธะ นะครับจึงเป็น ศาสนาแห่งความจริงนะครับก็มีคนแปลนะครับมีขายแล้วนะครับในเว็บไซต์ถ้าพวกเราอยากอ่านก็เข้าไปอ่านได้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษซึ่งมีความหนาประมาณ300หน้าแล้วก็หลวงพี่ว่าอ่านยากนะครับเป็นหนังสือที่อ่านยากเพราะว่าคนเขียนเนี่ยเป็นคนที่เก่งจัดนะครับเป็นนักคิดนักวิเคราะห์เป็นนักจิตวิทยานะคำศัพท์คำพูดที่เขาใช้ในหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะ ท้าทายนะครับใช้ความสามารถในการอ่านเยอะพอสมควรซึ่งหลวงพี่คิดว่ามันน่าสนใจครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาพวกเรามาแวะชมหนังสือเล่มนี้แล้วก็จะค่อยๆหยุดตรงนั้นตรงนี้บ้างครับในเวลาครึ่งชั่วโมงที่เรามีอยู่ด้วยกันเนื้อหาเยอะเราไม่สามารถจะครอบคลุมทั้งทุกมิติของหนังสือเล่มนี้ได้นะครับแต่ก็จะชวนแวะชมตรงนั้นตรงนี้ที่คิดว่ามีประโยชน์แล้วถ้าพระทุกรูปออกมาช่วยกันเขียนหนังสือเนี่ยหลวงพี่ว่ามันจะดีมากๆเลยนะ <laughs> เพราะทุกคนมีองค์ความรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้แบ่งปันความรู้นั้นออกไปสู่ชาวโลกให้กว้างไกลที่สุดนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ ที่สำคัญของเราชาวพุทธทุกคนเอาละครับมาเข้าเรื่องกันอาจารย์โรเบิร์ตไรท์เนี่ยนะครับเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงนะครับมีเขียนหนังสือที่ เป็น bestseller หลายเล่มนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนที่ Princeton สอนที่ Department of Psychology ที่ U Pennsylvania ด้วยที่อเมริกานะครับเอาเป็นว่าเขามีผลงานมากมายนะครับลองไปติดตามกันได้แต่ว่าทุกครั้งที่เขาขึ้นมาให้สัมภาษณ์ทุกครั้งที่เขามาเขียนหนังสือต่างๆเนี่ยหลวงพี่รู้สึกว่าอาจารย์คนนี้รู้จริงนะครับแล้วก็เรียกว่าเขาพยายามจะเอาสิ่งที่เขารู้นั่นนะเอาไปใช้ให้ได้นะให้เกิดประโยชน์กับผู้ฟังให้ได้มากที่สุดแต่ก็ไม่ง่ายนะครับสิ่งที่บางทีพวกนักปราชญ์พวก scholar พวกนี้นะครับสิ่งที่เขาพูดเนี่ยบางที มันก็ยากที่จะเข้าใจแต่ว่าเขาพยายามที่จะตีแผ่มุมมองอะไรต่างๆสะท้อนความคิดในสิ่งที่เขาได้สัมผัสกับพระพุทธศาสนานะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นการที่ดีมากๆเลยจุดเริ่มต้นนะครับ อาจารย์ท่านนี้เนี่ยอาจารย์โรเบิร์ตเนี่ยเป็นเนื่องจากว่าเป็นชาวคริสต์แล้วก็เติบโตในคริสตศาสนาแล้วก็พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเนี่ยทำให้เขาค่อยๆห่างจากศาสนาของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองความคิดตรรกะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปทางนักคิดซึ่งก็เป็นการเปิดช่องให้เขาได้ให้ข้อมูลใหม่ๆได้ไหลเข้ามาสู่ใจของเขาเองนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับเขาได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะครับ7วัน นั่งสมาธิ5ชั่วโมงเดินจงกรม5ชั่วโมงที่แมสซาชูเซตส์นะครับที่อเมริกา การตอนกินข้าวตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยห้ามคุยกันนะครับเขาเรียกว่า silent retreat เนี่ยนั่งสมาธิเฉยๆ5ชั่วโมงเดิน5ชั่วโมง แล้วก็กินข้าวก็ไม่คุยกันพวกเราเคยไปปฏิบัติธรรมแบบนี้ไหมครับ <laughs> ไม่คุยกันเลยนะ3วัน5วันนะครับพวกเราส่วนมากเราสบายใช่ไหมเราสบายนำใช่ไหม <laughs> สบายนำมีความสุขในการนั่งมีความสุขในการทานอาหารมีความสุขในการคุยกันนะครับบางทีสมาธิของเราก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่อาจารย์ท่านเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนจริงจังทำอะไรจริงจังนะครับพออาจารย์สอนให้ทำยังไงก็จะเป๊ะมากเลยให้มาที่ห้องกี่โมงก็จะมาตามนั้นให้กินข้าวยังไงให้นั่งยังไงให้หายใจยังไง ให้คุยหรือไม่ให้คุยเขาทำตามนั้นครับไม่มีเงื่อนไข5ชั่วโมงก็พยายามนั่งนะครับ 2-3 วันแรกนี่ทรมานมากไม่มีความสุขเลยอยากจะกลับบ้านซึ่งเป็นปกติของพวกเราทุกคนอยู่แล้วถูกไหมครับแต่พอเวลาวันที่3ผ่านไปรู้สึกดีขึ้นรู้สึก สงบนิ่งขึ้นรู้สึกเห็นอะไรบางอย่างกับปรากฏการณ์ของความไม่ชอบความอึดอัดการจับผิดคนอื่นการคิดลบมันเริ่มฟุ้งขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าภายใน7วันนั้นน่ะเขาได้ตื่นรู้อะไรบางอย่างกับสิ่งที่เรียกว่าสมาธิกับสิ่งที่เรียกว่าจิตของตัวเองนะได้เห็นอะไรบางอย่างจึงเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ซึ่งเขาพยายามที่จะถ่ายทอดแง่คิดมุมมองว่าโอ้โหคำสอนนี้มีมานานแล้วนะทำไมเราเพิ่งมารู้นะครับพระพุทธเจ้าเจอมานานแล้วเรื่องสติเรื่องความมีอัตตาเรื่องสมาธิเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีความสุขเรื่องของตัณหาอะไรต่างๆเนี่ยมีมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่า1ไม่เคยได้ศึกษา2นะครับอาจจะเคยศึกษาแต่ไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ยังไงอาจารย์ท่านนี้ก็เลยพยายามที่จะถ่ายทอดนะครับซึ่งวันนี้หลวงพี่จะชวนคุยในประเด็นนั้นประเด็นนี้ให้พวกเราเห็นภาพว่าอ๋อนะครับ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเจ๋งขนาดไหนนะครับแล้วเราโชคดีขนาดไหนที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธนะครับควรจะใช้ความโชคดีนี้ในการทุ่มเทศึกษาคำสอนนี้ให้ได้มากที่สุดก็หนังสือเปิดตัวที่ ที่เรื่องนี้เลยครับเรื่องเขาพูดถึงหนังเรื่อง Matrix เนี่ยนะถ้าเราจำได้นะครับหลายท่านอาจจะเคยดูตั้งแต่ปี 99 แล้วนานแล้วนะครับหลวงพี่สรุปให้นิดเดียวนะครับจะได้พอเท้าความได้เดี๋ยวจะได้เชื่อมโยงต่อ Matrix เนี่ย พระเอกชื่อคีนูรีฟใช่ไหมครับคีนูรีฟชื่อนีโอใช่ไหมครับใน Matrix เนี่ย เขามันมนุษย์กับหุ่นยนต์รบกันอยู่นะครับในโลกของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วมันหุ่นยนต์เนี่ยก็จับมนุษย์มาเป็นแบตเตอรี่ก็เอามนุษย์มาขังอยู่ในเขาเรียกว่าเป็น pod เป็นคล้ายๆโลงศพเนี่ยครับเป็นตู้เนี่ยตู้แช่เนี่ยแล้วก็โปรแกรมมนุษย์นะครับให้มนุษย์หลับอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ป้อนโปรแกรมเข้าไปในมนุษย์ให้มนุษย์ฝัน ในขณะเดียวกันเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะดูดเอาพลังงานจากมนุษย์เนี่ยไปใช้นะครับนั่นคือวันหนึ่งเนี่ยนีโอเขาก็ตื่นขึ้นนะครับมีคนอวตารเข้ามาในสมองของเขาเนี่ยก็คือคนที่ชื่อมอร์เฟียสเนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นเขาก็พบความจริงอันนึงว่าเอ้าเขาไม่ใช่มนุษย์นี่นาที่เขาเห็นว่าเขาไปทำงานเขามีอาชีพนั้นอาชีพนี้เขาไปเตะฟุตบอลเขามีเพื่อนเขาไปปาร์ตี้ทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาเลยไม่ใช่ความจริงเลยความจริงคือเขานอนอยู่ตรงนั้นต่างหากใครก็ไม่รู้นะครับเอาข้อมูลนี้มาใส่ในสมองเขาแล้วให้เขานอนอยู่อย่างนั้นเนี่ย เขามารู้ตัวทีหลังว่าอ้าวฉันไม่ได้เป็นมนุษย์ฉันเป็นแบตเตอรี่นี่นานะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับจึงเป็นที่มาของวลีเด็ดในหนังเรื่องนี้ที่ชื่อว่าจะทานยาเม็ดสีน้ำเงินหรือว่าจะทานยาเม็ดสีแดงหนังเรื่อง Matrix เนี่ยนะครับ เขาขนานนามว่าเป็นหนังธรรมะนะครับเป็น Dhamma movie แล้วยิ่งพวกเราถ้าเราเป็นพุทธเถรวาทเราเข้าไปดูนะครับในมุมมองของเราเนี่ยครับเราจะพบเลยว่าหนังเรื่องนี้สุดยอดจริงๆนะครับคนที่คิด concept ของหนังนะครับเขาทำการบ้านนะครับคำสอนของแต่ละศาสนาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปศึกษาครับแล้วหนังสือเล่มหนึ่งที่คีนูรีฟต้องอ่านนะครับคือหนังสือของอาจารย์โรเบิร์ตไลท์นี่แหละนะครับซึ่งเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นหนังสือที่ขายดีอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งผู้กำกับให้เขาอ่าน นะครับว่า concept ในเรื่องของ ต่างๆเนี่ยที่จะนำเสนอในหนังเนี่ยอยู่ต้องดูทฤษฎีก่อนคนเขียนก็เลยเปิดตัวในบทที่1ด้วยหนังเรื่อง Matrix ถ้าเราจำได้นะครับมันมี keyword อยู่2คำนะครับที่เจ้ามอร์เฟียสเนี่ยบอกกับนีโอใช่ไหมครับว่า you ไม่รู้หรอกว่า you ไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยเป็นทาสความจริงคือเราเป็นทาสความจริงคือเราติดคุกแล้วไม่มีใครบอกเราเราจะต้องออกไปดูด้วยตัวของเราเอง ถ้าคุณ กินยาสีน้ำเงิน ไม่มีปัญหาคุณกลับไปนอนไปฝันแล้วเชื่ออยากจะเชื่ออะไรก็เชื่อตามปกติ แต่ถ้าคุณกินยาเม็ดสีแดงยาเม็ดสีแดงเนี่ยจะเปิดโอกาสให้คุณเข้าไปค้นหาความจริงแล้วคุณจะไม่สามารถกลับมาสู่โลกของความฝันเหมือนเดิมได้อีก คีนูรีฟก็เลยนีโอก็เลยเลือกยาเม็ดสีแดงก็จงเป็นที่มาของหนังเรื่องนี้นั้นถ้ากินยาเม็ดสีแดงเนี่ยจะต้องยอมรับความจริงอันเจ็บปวดว่าความจริงที่แท้จริงคืออะไรเราจะต้องออกไปเผชิญสิ่งนั้นด้วยตัวเองผมพี่ว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างลึกมากแล้วนี่พุทธศาสนาของเราลึกมากนะครับเรารู้ไหมครับว่าเราไม่รู้ เรารู้ไหมครับว่าเราเป็นใครเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมเราต้องไปทำงานทำไมเราต้องแต่งงานทำไมเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายทำไมเราต้องอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้ไหมครับความจริงในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า truth ของ Buddhism เนี่ยเป็น truth ที่เรียกว่า unchangeable truth คือ truth ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันจริงเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วมันก็จะจริงในปัจจุบันแล้วมันจะจริงอีกล้านปีข้างหน้าแสนล้านปีข้างหน้ามันจะจริงอยู่อย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนี่คำว่าจริงในศาสนาพุทธนะครับพวกเราต้องเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าจริงวันนี้เดือนหน้าเปลี่ยนนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบคือกฎธรรมชาติที่มีอยู่แล้วไม่ว่าพระองค์จะบังเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นมันจริงอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนพระองค์มาบังเกิดพอพระองค์มาบังเกิดพระองค์ก็มาค้นพบแล้วก็มาบอกเราไงว่ามันมีสิ่งนี้นะแล้วพระองค์ไม่อยู่แล้วความจริงก็ยังอยู่เหมือนเดิมเราจะรู้หรือไม่รู้ความจริงก็ยังอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราจะรู้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราได้ศึกษาไงครับนะครับหลวงพี่ไปเจอภาพปริศนาธรรมที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวัดอุโมงค์หรือว่าที่สวนโมกที่ไหนสักแห่ง เราลองดูรูปซ้ายมือนะครับเราเห็นไก่ไหมครับ ไก่มันรู้ไหมครับว่าทำไมมันไปอยู่ตรงนั้น ไก่อาจจะคิดว่าฉันมีอิสระมีข้าวกินได้คุยกับเพื่อนได้ไปเดินชมนกชมไม้แล้วก็กลับมานอนสบายมนุษย์หาข้าวให้กินไก่ไม่รู้นะครับว่าที่คุณสบายอยู่นั่นเนี่ยคุณติดคุกอยู่นะ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเขาจะเอาคุณไปฆ่านะครับไปเป็นอาหารเอาไปขายไก่ไม่รู้เลยครับแล้วไก่ก็ไม่รู้แล้วไก่ก็ไม่เคยตั้งคำถาม นะครับไก่ยังอยู่ในโลกของไก่เหมือนเดิมส่วนรูปขวามือเนี่ยเอาคนไปอยู่ในสุ่มไก่นะไม่ว่าคนกับไก่ไม่ต่างกันเลยนะ เพราะคนก็ไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมทำไมเรามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วทำไมเราต้องอยากได้โน่นอยากได้นี่ทำไมเราจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เราไม่รู้เลยนะครับเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ซึ่งผู้เขียนคนนี้พยายามจะบอกว่าโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เป็นโลกมายาคติมันไม่ใช่โลกจริงนะครับเราจะต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรคือความจริงอะไรคือมายาคตินะครับเขายกตัวอย่างง่ายๆแค่โดนัทนะครับโดนัทเนี่ย ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับโดนัทก็คือดูแล้ว อยากกินใช่ไหมครับดูแล้วเอ้ยมันหวานมันสวยมีแต่น้ำตาลมีแต่แป้งครับรู้ว่ากินแล้วเนี่ยฟันอาจจะผุเบาหวานอาจจะขึ้นนะครับโรคหัวใจอาจจะถามหาโรคอ้วนอาจจะตามมาทุกคนรู้หมดแล้วครับแต่ทุกคนก็ชอบกินโดนัท เรายอมให้ศัตรูเข้าบ้านเนี่ยเปิดประตูทุกบานยอมให้ศัตรูเข้าบ้านด้วยความเต็มใจทุกวันเลย ให้ความหวานให้แป้งให้สารเคมีต่างๆเข้าสู่ร่างกายวันละเล็กละน้อยแล้วก็ชื่นชมกับความสุขเล็กๆน้อยๆนั้นพอกินเสร็จก็อยากกินต่อ เขายกตัวอย่างง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ศัพท์ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าตัณหาไงครับ คือความอยากและความอยากเนี่ยเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์โดยที่เราไม่รู้เลยมนุษย์เป็นทาสของตัณหานะครับ เรารู้ไหมครับว่าเราเป็นทาสของตัณหาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเลยนะครับเราเป็นทาสของตัณหาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นทาสของตัณหา ดังนั้นผู้เขียนพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้เรารู้ว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงสติของเราควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วเราควรจะมีมุมมองกับโลกและชีวิตอย่างไรตรงที่ว่าเขาถ่ายทอดได้ค่อนข้างดีนะครับเราจะอยู่กับชีวิตที่เต็มไปด้วยพันธนาการแล้วก็เครื่องผูกรัด กับโลกมายาคติเนี่ยหรือ เราจะอยู่กับโลกที่ตื่นรู้แล้วก็โลกของความเป็นอิสรภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ในกาลก่อนคือผู้ที่กล้าที่จะลุกมากินยาเม็ดสีแดงครับแล้วออกไปสู่ความจริงแล้วกลับมาบอกพวกเราว่าที่พวกเจ้าอยู่กันเนี่ยนะมันเป็นโลกมายานะครับมันมีอะไรบางอย่างใครก็ไม่รู้ทำให้เราเกิดมานะครับแล้วใครก็ไม่รู้ บังคับให้เราทำกรรม แล้วกรรมนั้นส่งผลเป็นวิบากเราก็ไม่รู้อีกว่าทำกรรมแล้วมันมีวิบากรองรับแล้วเราก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้นใครก็ตามที่ทำอย่างนี้เป็นคนที่โหดร้ายมากเลยนะครับในสายตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์เนี่ยคือไม่ยอมบอกความจริงไม่ยอมบอกกติกาการใช้ชีวิตแล้วก็ให้เราติดอยู่ในกับดักเนี้ยอยู่ร่ำไปนะครับไม่รู้จักตื่น <laughs> ฟังแล้วเป็นไงครับ <laughs> อีกประเด็นหนึ่งนะครับนอกจากโลกมายาคติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสมองนะครับมันหลอกเราครับ สมองเราเนี่ยมันหลอกเรามันมีกลไกอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า natural selection เนี่ยที่จะต้องให้มนุษย์เนี่ยสืบเผ่าพันธุ์และอยู่ไปเรื่อยๆครับห้ามขาดสายไปจากโลกใบนี้นะครับดังนั้นสมองมันจะหลอกเราอยู่ตลอดเวลาสมองต้องหลอกว่าเราให้เรากิน3มื้อกิน2มื้อแล้วจะป่วยสมองจะหลอกเราว่าต้องนอน8ชั่วโมงนอน4ชั่วโมงแล้วจะนอนไม่พอนะครับสมองจะหลอกเราไปเรื่อยๆเพื่อให้มันมีความทะยานอยากไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะคัดนะครับผู้ที่ไม่แข็งแรงให้ออกไปจากยีนของเราต่างๆก็จะอยู่เฉพาะยีนที่มันแข็งแรงแล้วการที่เราอยากไปได้สิ่งต่างๆเนี่ยครับไม่รู้จักพึงพอใจในสิ่งที่เรามีเราได้เนี่ยมันเป็นเหตุที่มาแห่งความทุกข์นะครับผู้เขียนเขาเขียนไว้ชัดเลยนะครับตรงนี้แหละคือสาเหตุที่มนุษย์มีความทุกข์ในชีวิตประจำวันเพราะมนุษย์ไม่รู้จัก ความพอเพียงมนุษย์ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นทาสของความอยากสมองมันจะสั่งให้เราไปทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆสอนให้เราแสวงหาความสุขใหม่ๆไปเรื่อยๆไม่รู้จักอิ่มจักพอนะครับซึ่งตรงนี้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยตัวนี้ก็คือกิเลสในใจเรานั่นเองก็คือลักษณะของตัณหานั่นเองคือไม่รู้จักอิ่มนะครับหาไปเรื่อยๆมีความสุขแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายพอครบวงจรแล้วในความเบื่อหน่ายนั้นก็จะอยากไปหาอันใหม่นะครับหาความสุขไปเรื่อยๆเรากินกับข้าวนี่อร่อยเรากินไปเรื่อยคำที่7ที่8ความอร่อยมันลดลงนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาอย่างอื่นกินหาร้านอื่นเปลี่ยนอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเสื้อผ้าที่เราใส่ของเราใช้เนี่ยมันจะมีความอยากได้เอามาใช้เบื่อหน่ายทิ้งไปแล้วหาใหม่จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับนะครับดังนั้นสมองเนี่ยมันพยายามที่จะหลอกเรานะครับวิธีแก้ที่เขาค้นพบก็คือว่านะครับสตินี่แหละครับสติจะเป็นตัวต่อต้าน natural selection ให้เราใช้ชีวิตได้อย่าง ถ้าเรามีสตินะครับเราจะเห็นกระบวนการทำงานของเนี้ยของอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเราเวลาเราเห็นเราได้ยินเราได้สัมผัส เราจะต้องตื่นรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ยอมเป็นเหยื่อของสมองนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่า ทั้งหมดเนี่ยมันทำงานเป็นออโต้ไพลอตเนี่ยนะครับผู้แต่งพยายามจะชี้ให้เราเห็นว่าอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะอารมณ์ที่มันไม่ดีนะครับเราสามารถบริหารจัดการมันได้แค่เราตั้งสติให้ได้เท่านั้นเองนะครับการเจริญสติเนี่ยโดยการรับรู้ว่าสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ก็ให้มันเป็นอย่างนี้แหละเราไม่ต้องไปเป็นมันเวลาเราเสียใจนะครับเราก็ดูความทุกข์ที่เกิดจากการเสียใจนั่งดูเฉยๆเหมือนเรานั่งดูปากกาอย่างเงี้ยครับปากกาคือปากกาเนี่ยมันไม่ใช่เราเราไม่ได้เป็นปากกาปากกาไม่ได้เป็นเราแต่ปากกาก็คือปากกาความทุกข์ตรงนั้นก็คือความทุกข์นะครับนั่งดูไปอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเบาไปเรื่อยๆนะครับตอนที่หลวงพี่ไปเรียนกรรมฐานที่วัดมหาธาตุเนี่ยเขาสอนเจ๋งกว่านี้อีกนะครับไม่ใช่แค่ดูนะครับเราพูดด้วยเราบอกไปเลยว่าทุกหนอทุกหนอทุกหนอดูไปด้วยแล้วภาวนาบริกรรมทุกหนอไปด้วยสักพักความทุกข์มันเบาลงไม่น่าเชื่อมันค่อยๆคลายนะครับเพราะว่าใจเรามันไปเกาะเกี่ยวกับ คำภาวนาหรือว่าสิ่งที่เรากำลังพิจารณานั่นเองอีกประเด็นหนึ่งเขาพูดถึง Self นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น concept ที่ลึกมากในพุทธศาสนาของเราแต่ฝรั่งก็สามารถที่จะเข้าไปเข้าใจแล้วมาถ่ายทอดได้หลวงพี่ว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับอัตตากับอนัตตาคืออะไรอะไรต่างๆเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมายาวนานนะก็เขาก็บอกว่าในการที่เราจะบอกว่าอะไรเป็นตัวตนหรือไม่เป็นตัวตนเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าให้ดูสิ่งที่เรียกว่าเราควบคุมมันได้ไหม ถ้าเราควบคุมได้มันเป็นของเรา ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้มันก็ไม่ใช่ของเราแล้วสิ่งใดก็ตามที่ มันไม่ใช่ของเราแล้วเราพยายามจะไปควบคุมมันนั่นแหละครับเป็นที่มาของความทุกข์ร่างกายของเราไหมเราบอกอย่าแก่นะเอ้ยห้ามเหี่ยวนะไม่ได้เอาครีมอะไรมาพอกเนี่ยมันก็ยื้อเวลาได้แต่มันหยุดความเหี่ยวไม่ได้หยุดความแก่ไม่ได้หยุดความเจ็บป่วยไม่ได้ยังงอกมันก็ต้องงอกนะครับทุกอย่าง มันชะลอได้ด้วยเทคโนโลยีใช่ไหมครับด้วยวิตามินด้วยสารเคมีอะไรต่างๆแต่มันหยุด process นี้ไม่ได้ยังไงแก่แน่นอนเหี่ยวแน่นอนยังไงทุกคนต้องไปจากโลกนี้แน่นอนนะครับนี่คือ self นี่คือการพิจารณาว่าอะไรเป็นตัวตนหรือไม่เป็นตัวตนนะครับ You are real but you are not really real คือเราเนี่ยจริงนะหลวงพี่ธงชัยพูดอยู่เนี่ยมีตัวตนพวกเราฟังอยู่พวกเราก็มีตัวตนแต่ตัวตนของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงซึ่งความจริงนี้ชี้ไปหาความจริงที่เรียกว่า ultimate truth หรือว่าความจริงที่เป็นสัจธรรมนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่มี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่เนี่ยไม่มีจริงไม่มีอยู่จริงนะครับพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้พระเดชคุณหลวงปู่ก็สอนเราแบบเดียวกันเลย นะครับนี่เป็นที่มาของความทุกข์ในการที่เราไปยึดมั่นดังนั้นวิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าผู้แต่งบอกว่าเราต้องรับรู้แบบไม่ยึดติดนะครับต้องเปลี่ยนวิธีตอบสนองต่อสิ่งที่รับรู้จะช่วยให้เราบรรเทาความทุกข์ไปได้อย่างมากมายมหาศาลซึ่งพระพุทธเจ้าบอกไว้นานแล้วนะครับว่าเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเมื่อเราเห็นอย่างนี้จิตย่อมคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้นหลวงพี่อ่านพระสูตรนี้หลายครั้งนะ เอาเข้าจริงหลวงพี่ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ เหมือนจะเข้าใจแต่เอาไปทำไม่รู้จะทำยังไงทำยังไงให้รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราก็มันก็ยังเป็นของเราอยู่ดีนี่ก็จีวรเราโทรศัพท์เรา ทุกอย่างก็ของเราหมดนะครับเราก็มีความชอบที่เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงเราไม่อยากแก่คือความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเต็มเปี่ยมเลยด้วยอวิชชาที่มันหุ้มใจแต่อาจารย์ท่านนี้เสนอง่ายๆเลยเอาแค่ว่า เรารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทางตาหูจมูกลิ้นกายไปตามความเป็นจริงหาวิธีการตอบสนองนะครับมองว่าปากกาก็คือปากกาปากกาไม่ใช่เราความทุกข์ก็คือความทุกข์ความสุขก็คือความสุขเราไม่ได้เป็นความทุกข์แล้วเราไม่ได้เป็นความสุขแค่คิดอย่างนี้ได้แล้วเอานี่คือวิธีการปฏิบัติเลยนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเดี๋ยวลองทำได้เลยก็ได้นะครับแค่คิดอย่างเงี้ยมันจะเบาขึ้นนะครับมันจะเบาขึ้นแล้วทำไปเรื่อยๆจะเป็นนิสัยเนี่ยมันจะเบาได้เร็วขึ้นเมื่อเกิดอะไรมากระทบอันนี้ก็พี่ว่าเขาก็เข้าใจมองนะครับอีกอันนึงเป็นเรื่องของเหตุผลในการนั่งสมาธิครับพวกเรานั่งสมาธิทำไมเอ่ย ชาวพุทธอาจจะตอบว่านั่งเอาบุญนั่งแล้วสมาธิเนี่ยลงทุนน้อยได้บุญมากที่สุดฝรั่งไม่มีใครตอบอย่างนี้หรอกครับเพราะเขาไม่รู้จักบุญ เพราะเรานั่งอาจจะ นั่งเอาบุญนั่งแบบว่า อุทิศบุญให้คนอื่นหรือว่านั่งผ่อนคลายแล้วแต่เหตุผลนะครับแต่ไม่มีฝรั่งคนไหนที่หลวงพี่เจอนะครับว่านั่งเอาบุญนะครับพวกเราเคยเจอไหมครับ เพราะเขาไม่รู้จักไงความรู้เข้าไปไม่ถึงถูกไหมครับดังนั้นฝรั่งส่วนมากเนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยเอาแค่ว่า มีความสุขใจมันสงบไม่ฟุ้งซ่านลดความเครียดแค่นี้แหละครับที่สุดของการปฏิบัติธรรมแล้ว นะครับและคำว่าปฏิบัติธรรมก็ไม่มีด้วยก็มีแต่ในภาษาไทยนี่แหละก็คือ meditation เนี่ยซึ่ง meditation เอาเข้าจริงก็แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับว่า meditation เนี่ยแปลยากนะครับหลวงพี่ก็จะใช้คำศัพท์ง่ายๆเนี่ย meditation ก็คือ concentration คือ focus เอาใจไปโฟกัสกับอะไรบางอย่างนั่นแหละเขาเรียกว่า meditation นะครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยค้นพบว่านะครับ 40% ของเวลาของชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราหมดไปกับ เขาใช้คำว่า get lost in thought นะครับก็คือเราหมดเวลาไปกับความคิดฟุ้งซ่านในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงคิดในอดีตคิดในอนาคตกลัวในสิ่งที่มันไม่มีวันจะเกิดขึ้นเราใช้เวลามากกว่า 50% ของชีวิตนะครับคือ 47% เนี่ย กับสิ่งเหล่านี้ใน1วันนั่นหมายความว่าเรามีเวลาอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย แค่ไม่ถึง 50% นะครึ่งชีวิตหมดไปกับความคิดที่ไร้สาระอีกครึ่งชีวิตอยู่กับความเป็นจริงเรื่องงานที่จะต้องแก้ปัญหาการตัดสินใจอะไรต่างๆ 50% นะครับแต่อีกเกือบ 50% เนี่ยเราหมดเวลาไปกับสิ่งเหล่านั้นเราลองดูก็ได้เมื่อกี้เรานั่งสมาธิเนี่ยใจเราคิด ไปข้างนอกกี่เปอร์เซ็นต์ ใจเราหยุดกี่เปอร์เซ็นต์เราจะเห็นตัวเลขเทียบเคียงนะครับซึ่งตรงเนี้ย อาจารย์คนนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยเขาใช้ keyword ว่า default network นะครับหรือ auto pilot จิตมันจะคิดตั้งแต่ตื่นนอนมันจะอยู่ข้างนอกตลอดเวลาแล้วมันจะคิดไปในเรื่องอดีตคิดไปกังวลไปเรื่องอนาคตคิดไปในเรื่องที่มันไม่มีวันจะเกิดขึ้นก็คิดอยู่นั่นแหละนะครับคิดแล้วก็นำความเครียดความทุกข์มาให้กับตัวเองดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าปัจจุบันนะครับ โรคร้ายอันดับหนึ่งนะครับที่มนุษย์ทุกคนเป็นเลยนะครับ ทุกคนเป็นนะครับพระภิกษุก็เป็นนะครับคือโรคเขาเรียกว่า depression นะครับหรือ mental illness คือโรคความคิดที่มันหยุดไม่ได้ มันเกินระดับที่เราหยุดได้แล้วมันทำให้เกิดความทุกข์ดังนั้นเขาเลยบอกว่าเหตุผลที่เขาจะต้องนั่งสมาธิเขาค้นพบว่าทุกครั้งที่ใจเขาหยุดเนี่ยไม่ว่าจะหยุดด้วยวิธีการใดเนี่ยเขาพบกับ peace of mind เขาพบกับความสุขเขาพบกับความชุ่มอกชุ่มใจซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขารู้ว่าทุกครั้งเนี่ยความจริงที่เขาค้นพบเนี่ยทุกครั้งที่ใจหยุดนะครับเขาใจเขาจะเป็นอย่างเนี้ยเขาจะมีความสุขเล็กๆหยุดมากก็สุขมาก นี่เป็นความรู้ใหม่ของเขานะซึ่งเขาไปทดลองกับตัวเอง เมื่อใจหยุดจะพบความสุขเขาเลยบอกผู้อ่านว่าการที่เรานั่งสมาธิเหตุผลหนึ่งก็คือเหมือนเราไปออกกำลังกายที่โรงยิมที่ฟิตเนสที่เราไปฟิตเนสก็เพราะว่าร่างกายจะได้แข็งแรงการจะแข็งแรงได้ไม่ใช่ไปเดือนละครั้งมันต้องไปบ่อยๆถูกไหมครับใจจะแข็งแรงได้เนี่ยใจจะมีความสุขได้ใจมันจะหยุดเป็นเนี่ยมันต้องไปลงยิมของใจบ่อยๆใช้คำว่า mental gym เนี่ย meditation คือ mental gym นะครับอันนี้คือมุมมองของฝรั่งเนาะก็น่าสนใจนะครับพอฟังแล้วมันเข้าใจง่ายไงอ๋อไปออกกำลังกายให้กายมาแล้วตอนเย็นก็มาออกกำลังกายให้ใจโดยพาใจกลับบ้านพาใจมานั่งสมาธิโดยเทคนิคที่เขาใช้ง่ายที่สุดเลยก็คือ เอาใจกลับมาไว้ที่ลมหายใจแค่นี้เองครับง่ายๆแล้วทุกครั้งที่ใจมันหยุดได้นะ เขาจะรู้สึกว่าความโกรธมันหายไปความสุขมันเพิ่มขึ้นโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ทุกครั้งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดพวกเราทราบไหมว่าทำไม มันเป็นอย่างนั้น <laughs> วันหน้าจะมีฝรั่งมาถามนะ ความจริงในพุทธศาสนามันจริงแล้วมันจริงจริงๆนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกครั้งถ้ามีสตินะครับสมาธิจะเกิดพวกเราสังเกตไหม ถ้าไม่มีสติสมาธิไม่มีวันเกิดนี่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะสติคือการอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จะใช้ลมหายใจจะสัมมาระหังจะภาวนาอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีสติจับกับอารมณ์นั้นได้สมาธิจะเกิด concentration หรือโฟกัสจึงจะเกิดขึ้นอันนี้เกิดขึ้นตลอดแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าสติจับอารมณ์ได้สมาธิตั้งขึ้นได้แล้วเอาใจมาไว้ข้างในนะครับ ใจมันจะหยุดแล้วเมื่อใจหยุดมันจะมีความสุขอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์อีกทำที่ไหนคนชาติไหนทำไปนั่งตรงไหนในโลกใบนี้ก็จะได้ประสบการณ์อย่างเดียวกันครับแล้วถ้าเจ๋งไปกว่านั้นนะครับที่คนอื่นเขาไม่รู้แต่พวกเรารู้เนี่ยหลวงพ่อท่านสอนเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เอาใจมาไว้ในกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ศูนย์กลางกายนะความโล่งโปร่งเบาสบายจะเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ ยิ่งอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่นิ่งนานเท่าไหร่ความสุขจะลุ่มลึกไปตามลำดับเหมือนปิ่นโตที่มันเป็นเถาลึกไปเรื่อยๆยิ่งลึกยิ่งอร่อยยิ่งลึกยิ่งอร่อย ซึ่งความรู้ตรงนี้เป็นความจริงซึ่งเรา รู้เพราะว่าครูบาอาจารย์บอกแต่ชาวโลกเขาไม่รู้นะครับนี่คือความจริงในทางพุทธศาสนาซึ่งพี่ว่าโอ้โห ยิ่งศึกษายิ่งซึ้งแล้วก็ยิ่งภูมิใจในความเป็นชาวพุทธแล้วก็ได้มาศึกษาคำสอนที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ คนทั่วไปชาวโลกหรือว่าโรงเรียนที่สอนสมาธิทั่วโลกนะสอนอยู่แค่ระดับที่1เท่านั้นเองแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดถึงระดับของสมาธิไว้นานแล้วนะครับว่าสมาธิในพุทธศาสนาเนี่ยมีอย่างน้อย4ระดับ พวกเราเคยทราบไหม ระดับที่1นะครับสมาธิที่เราทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ที่ทำให้มากแล้วเนี่ยนั่งจนคุ้นใจคุ้นกับศูนย์กลางกายหลับตาหยุดตลอด จะหยุดกี่นาทีก็ได้ควบคุมได้ขนาดนี้นี่สมาธิเนี่ยทำให้ลดความเครียดทำให้ร่างกายสดชื่นทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใสทำให้อะไรอะไรมันดีไปหมดเพราะว่าสามารถควบคุมความเครียดได้สามารถควบคุมจิตให้หยุดได้ จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตที่ไม่ได้ฝึกจะนำความทุกข์มาให้ดังนั้นใครก็ตามที่ฝึกสมาธิคือการฝึกจิตให้มันตั้งมั่นเนี่ยนะครับ เราจะพบความสุขในปัจจุบันซึ่งส่วนมากแล้วเขาสอนกันแค่นี้แหละครับนั่งแล้วไม่เครียดนั่งแล้วยิ้มได้เนี่ยแค่นี้แหละจ่ายเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายนะครับเพราะหลายคนนอนไม่หลับต้องไปหาครูสอนสมาธิไปเล่นโยคะอะไรต่างๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้นานแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันลึกไปกว่านี้ไงท่านไม่ได้บอกว่ามันมีแค่ระดับเดียวนะครับระดับ2 3 4เนี่ยโอ้โหพี่ว่ามันยากมากแต่ว่ามันมีอยู่และเข้าถึงได้นี่คือความเจ๋งของคำสอนในทางพุทธศาสนานะครับสมาธิระดับที่2ทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่อได้ญาณทัศนะอันนี้ก็ยากนะครับ ญาณทัศนะนะครับก็ทั้งญาณทั้งฌานเนี่ยจะมาด้วยกันเลยนะครับถ้าเรานั่งสมาธิไปเราจะเข้าถึงความรู้ที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คงไม่ขยายความก็อาจจะเป็นอีก topic หนึ่งซึ่งค่อนข้างมีเนื้อหาเยอะนะครับว่านั่งแล้วได้ญาณทัศนะเป็นยังไงนั่งไปแล้วสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างไร นั่งไปแล้วสมาธิสามารถทำให้ผู้ปฏิบัตินะครับไปสู่จุดสูงสุดคือการหมดกิเลสได้ด้วยอันนี้ชาวโลกไม่ทราบครับแต่ชาวพุทธเราทราบ ว่ามีสมาธิระดับนั้นอยู่จริงแต่ว่าทำได้ไม่ได้นะอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับเห็นไหมครับว่าค่อนข้างลึกนะครับค่อนข้างลึกมาก มีคนถามว่าพระพุทธเจ้าคือใครนะครับนี่คือ คำตอบว่าพระพุทธเจ้าคือใครเวลาเราอธิบายพระพุทธเจ้าคือผู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครับ และคำว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยมันก็ไปตอบคำถามตั้งแต่แรกแล้วว่า โลกที่เราอยู่เนี่ยเราใช้ชีวิตแบบคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็เหมือนคนหลับอยู่ครับเราถูกป้อนให้กินยาเม็ดสีน้ำเงินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ไหนเราก็ไม่รู้แล้วเราก็กินยาเม็ดสีน้ำเงินเนี่ยทุกวันทุกเดือนทุกปีทุกชาติกินอยู่เม็ดเดียวนี่แหละ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้แล้วก็เชื่ออะไรเป็นตุเป็นตะ เราหลับอยู่ตลอดเวลาแต่พระเจ้าคือบุคคลที่ตื่นนะครับใช้คำว่า awaken เป็นผู้ตื่น เป็นผู้รู้แล้วก็เป็นผู้ตื่นเป็น the one who knows แล้วก็เป็น awaken one ท่านตื่นจากการหลับไหลท่านตื่นจากอวิชชามาสู่วิชชาหรือความรู้แจ้งตื่นสู่ความจริงของเรื่องราวความเป็นจริงของโลกและชีวิตของกฎแห่งกรรมของกฎไตรลักษณ์อะไรต่างๆไปเห็นที่มาที่ไปของการทำงานของกิเลสใครผลิตกิเลสกิเลสมีกี่ประเภทมาแล้วทำงานยังไงบังคับยังไงเป็นสีอะไรนะครับแล้วเกิดวิบากกรรมยังไงทำอย่างนี้แล้วไปได้รับผลอย่างไรเห็นครบบททุกขั้นตอนนะครับเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงในกฎของธรรมชาติทั้งหมดแล้วท่านก็พยายามสอนพวกเราแต่พวกเราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าท่านพยายามสอนอะไรแล้วจะเข้าถึงความรู้ได้ตรงนั้นได้ยังไงนะครับกิเลสคืออะไรปฏิบัติธรรมแล้วไปล้างกิเลสได้ยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรายังจะต้องศึกษากันต่อไปใช่ไหมครับ โลกถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชาโลกเป็นภัยใหญ่ของโลกนี่คือท่านเอาความลับของโลกมาบอกโลกในที่นี้คือตัวเรานี่แหละขันธ์ห้านี่แหละนะครับตัวเรานี่แหละคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชาหรือความไม่รู้ด้วยกิเลสอาสวะทำให้เราจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไปแล้วก็ความทุกข์เนี่ยเป็นภัยใหญ่ของโลกพุทธศาสนากลัวความทุกข์นะครับ ท่านสอนให้เราเห็นโทษของทุกข์แล้วพยายามให้ออกจากทุกข์ดังนั้นถ้าเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยโลกใบนี้ไม่มีอะไรน่าชื่นชมยินดีเลยเหมือน ราชรถที่คนเขานะครับหมกอยู่เหมือนราชรถที่คนเขาหมกอยู่นี่คือชาวโลกเรากินยาเม็ดสีน้ำเงินเนี่ยแล้วใครก็ไม่รู้บอกให้เราว่ามันดีนะมันอยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอกนะครับทำกรรมสร้างวิบากกันไปกลับมาเกิดตกนรกมาเป็นมนุษย์ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์มาลงเป็นมนุษย์มนุษย์ลงนรกก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไปไหนแต่คนที่ตื่นแล้วเขาจะเห็นเลยว่าโอ้โลกไม่ใช่ที่รื่นเริงนะครับไม่มีที่ไหนปลอดภัยบนโลกใบนี้จะต้องขวนขวายหาวิธีการออกไปจากคุกนี้ให้ได้ พระองค์ท่านก็ทำตัวให้เป็นตัวอย่างพระอรหันต์ทั้งหลายก็ทำตัวให้เป็นตัวอย่างท่านแหวกคุกแห่งวัฏฏะนี้ออกไปแล้วนะครับแต่พวกเรายังอยู่แถวนี้เนาะอย่างน้อยที่สุดนะครับความโชคดีก็คือว่าเรารู้ว่าเราไม่รู้ถูกไหมครับดีกว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้มาถึงสไลด์สุดท้ายนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่เองท่านก็ สอนคล้ายๆกันเลยนะครับท่านบอกว่าอย่าไปยึดมั่นอะไรถือมั่นอะไรเลยในความเป็นจริงมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรหรอกมันเป็นมายาคติมันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองครับแล้วก็มันมีฉากหลังในฉากหลังที่ปรุงแต่งความคิดคำพูดการกระทำของเราให้คิดและพูดทำอย่างนั้นนะครับท่านบอกว่ามนุษย์เนี่ยเหมือนคนหลับนะครับคนส่วนมากบนโลกใบนี้คือคนที่กำลังหลับไหลอยู่นะครับตราบใดที่มนุษย์ยังไม่เข้าถึงพระธรรมกายในตัวนะครับมนุษย์ก็ยังเป็นผู้ที่หลับไหลอยู่อย่างนั้นตลอดไป ตลอดกาลเลยนะครับ forever เป็นคนที่ตื่นอยู่เนี่ยนะแต่ว่าจริงๆแล้วหลับ forever เลยจนกว่าจะเข้าถึงธรรมะเข้าถึงความจริงของชีวิต นะครับพูดให้เจาะจงลงไปเลยก็คือเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวนะครับได้แล้วก็ได้ธรรมจักขุแล้วจักขุเนี่ยจะนำเราไปสู่การเห็นอะไรไปตามความเป็นจริงนะครับตอนนี้เรายังไม่เห็นเราได้แค่อยู่ในระดับความคิดอยู่ในระดับตรรกะเทียบเคียงนะครับ make sense ก็เชื่อไม่ make sense ก็ไม่เชื่ออย่างนี้เป็นต้น เมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วก็รักษาตัวเป็นอิสระไม่มีใครบังคับบัญชาได้นี่คือคำสอนของหลวงปู่ซึ่งท่านไปรู้ไปเห็นในสิ่งที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีมีบุญของพวกเราทั้งหลายนะครับที่ได้มาเป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ท่านนะครับก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วก็หลวงพี่ก็คิดว่าพวกเราคงจะได้สาระความรู้อะไรบ้างหวังว่าคงจะไม่หนักเกินไปนะครับนี้หวังว่าพวกเราจะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติธรรมไปรู้ไปเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยกันขยายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ออกไปกว้างไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเลยนะขอเจริญพรจ้ะ